สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ก็มาพบกับก้อยอีกแล้วค่ะ กับ Andromeda Princess Tarot นะคะ วันนี้ เราจะมาเล่น Pick a card ค่ะ Pick a card ที่ว่านี้ มีให้เลือก2ติด Pick นะคะ Pick a card ที่ว่านี้ มีให้เลือก2กองค่ะ และวันนี้มีหัวข้อ พลังงานความรักของคุณในวันนี้ พลังงานความรักของคุณ ในวันนี้ค่ะ กองที่1กองที่2จะเลือกตาม รูปภาพจากไพ่หรือว่าจะเลือกหมายเลขก็ได้นะคะ กองที่1กับกองที่2งั้นเรามาดูกันเลยค่ะกับกองที่1นะคะนี่นะคะ กองที่1ก็ใช้ไพ่นี้นะคะ ตัดออกมาเป็นพลังงานของ King of Pentacles กับ Two of Pentacles นะคะ เป็นพลังงานแห่งความมั่นคงนะคะยาวนาน เป็นความร่ำรวย เป็นการ ถือไว้สำหรับเงินตรานะคะ เริ่มเลยนะคะ ความรักของชาวกองที่1ในตอนนี้จะเป็นยังไงมาดูกันนะคะ ความรักของชาวกองที่1 Six of Wands The Tower King of Wands Nine of Swords Four Cup The High Priestess ขอจัดแป๊บหนึ่งนะคะ The High Priestess เนาะ Ten of Cup Nine of Cup สิคะ อันนี้ก็ค่ะ Ten of Swords The Hierophant และ Four of Wands ใต้สำรับเป็น Knight of Pentacles อีกแล้วค่ะ สำหรับพลังงานใต้สำรับ มีธาตุใดได้บ้างนะคะ มีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ แล้วก็ มีธาตุลมกุมมิถุนตุลธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร มีทุกธาตุเลยเนาะ มีทุกธาตุเลยค่ะพลังงาน เจอ Hierophant เป็นราศีพฤษภค่ะ เจอ High Priestess เป็นวันเสาร์ The Tower เป็นวันอังคารนะคะ หมดแล้วเนาะ หมดแล้ว ใช่แล้วค่ะหมดแล้ว ความรักของคุณนะคะ ความรักของชาวกองที่หนึ่งคุณมีอุปสรรคในรักค่ะ คุณมีอุปสรรคในรักคุณมีความเครียดมีความคิดมาก คิดลบๆคิดว่ามันจะพังลงเมื่อไหร่ก็ได้สำหรับความรักของคุณ คุณเครียดทั้งเรื่องการงานของคุณด้วยและความรักของคุณด้วย แต่ว่าคุณจะเครียดเรื่องความรักมากกว่านะคะ คุณมีจิตใจที่ ไม่ปกติ เรียกว่า จิตวิญญาณของคุณเนี่ย ผิดปกติจนคุณ สามารถเข้าสู่ทางธรรมได้เลยล่ะค่ะ คุณยัง คิดบอกว่าฉันยังสามารถเติมเต็มให้ตัวเองได้ แม้ฉันจะเจ็บปวดกับ ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมา แม้ฉันจะ ล้มเหลวกับ การมีคู่ แต่นะคะไพ่ของ Four of Wands ขึ้นเป็นไพ่ของการแต่งงานนะคะไพ่ The Hierophant ก็เป็นไพ่ของการแต่งงานเหมือนกัน คือต้องเข้าพิธีเข้าโบสถ์ จดทะเบียนอะไรอย่างนั้นนะคะ แต่มันจะมาช้าหน่อยโดยอัศวิน ถือเหรียญคนนี้นะคะ มันจะช้าหน่อยค่ะ แต่ว่า มันมาแน่นอนค่ะ นี่ค่ะ Page of Pentacles ขึ้นมาตอกย้ำด้วยนะคะ Four of Swords ช่วงนี้นะคะ ให้คุณอยู่นิ่งๆไว้ก่อนนะคะ ให้คุณอยู่นิ่งๆ แล้วมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนค่ะ transform แน่นอน Death ขึ้นกับ Temperance นะคะ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงและการ transform อย่างแน่นอน เพราะว่าไพ่ใบนี้ก็เกิดขึ้นนะคะ ไพ่ใบนี้ด้วย เกิดขึ้นคู่กันไพ่ ที่ การันตีว่าคุณ จะได้แต่งงานแน่เลยค่ะ ชาวกองที่หนึ่ง คุณจะได้แต่งงานแน่นอนกับ เลข 11 นะคะ เนื้อคู่ twin flame ของคุณนะคะ คุณจะได้แต่งงานกับเนื้อคู่ twin flame และมีความสัมพันธ์ที่ ยาวนานอย่างแน่นอน เพราะมันจะมีการเปลี่ยนแปลง ในความรักความสัมพันธ์ของคุณที่จะเข้ามา แต่เขาจะเข้ามาอย่างช้าๆนะคะ แต่ คุณก็ไม่ต้องไปทำอะไรนะคะ มันจะเข้ามาเอง เมื่อความรักความสัมพันธ์ มันถึงเวลาและถึงจุดที่โชคชะตา กำหนดนะคะ คือถ้าเราสามารถปล่อยวาง แล้วก็สามารถทำให้รู้คุณค่า ของชีวิต หรือ มีความฉลาดทางจิตวิญญาณขึ้นนะคะ มันจะทำให้เรา สามารถรับรู้ว่า ชีวิตนี้ของเราต้องการอะไร มีจุดมุ่งหมายทำอะไร Life Purpose ของคุณเป็นอย่างไร สามารถปรับตัว สามารถทำให้เกิดมุมมองใหม่ๆในชีวิตก้าวต่อไปเรื่อยๆ ทำงานต่อไปเรื่อยๆ แล้ว ความสุข ก็อาจไปอยู่ตรงหน้าคุณอย่างปุบปับกระทันหันโดยที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้ค่ะ เพราะถ้ายิ่งเราไปรอนะคะ มันก็จะยิ่งเหมือน นานอุ้ยช้าเหลือเกินเมื่อไหร่ความรักมันจะมาที่วะอย่างนั้นก็ไม่ใช่นะคะ ก็เรียกว่า เท้าของเราอะ ก้าวไปสู่ความสำเร็จก่อนในการดำเนินชีวิตอย่างมีความหมาย มีความสุข แล้วเราก็จะเจอบุคคล ที่ใช่ และเป็นของเราจริงๆ ต่อไปนะคะเรามาดูไพ่ Romance Angel อยากบอกอะไรนะคะไพ่ Romance Angel อยากบอกอะไร ชาวกองที่หนึ่งบ้างคะ Heart to Heart Conversation นะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมา ก็ให้ฟังเสียงหัวใจของคุณเองนะคะ ฟังเสียงหัวใจของคุณเองว่าเส้นทางชีวิตนี้ของคุณต้องการอะไร คุณมีอะไรอยากจะทำไหม คุณมีความรู้สึก กับใครคนใดคนหนึ่งไหม ให้ฟังเสียงหัวใจของคุณค่ะ Heart to Heart Conversation นะคะ โอ้ Wedding ขึ้นค่ะ คุณได้แต่งงานอย่างแน่นอนค่ะชาวกองที่หนึ่งค่ะ มันอาจจะยังไม่ถึงเวลา มันอาจจะช้า แต่ชัวร์ได้แต่งแน่ๆค่ะ ขออีกใบหนึ่งนะคะ Make an effort ค่ะ ใช้ความพยายามนะคะ ความรักที่ยิ่งใหญ่นี้ มันก็จะ ไปตาม step ของมันโดยเรามีความพยายามค่ะ พยายามในที่นี้หมายถึง พยายามทำจิตให้ผ่องใสนะคะ แล้วความรักดีๆก็จะเข้ามาหาคุณเองนะคะ แล้วมันเมื่อไหร่ล่ะ งั้นเรามาดูไพ่ Divine Time Oracle Deck กันดีกว่าค่ะ Divine Time Oracle Deck อยากบอกอะไรชาวกอง ที่หนึ่งบ้างคะ Divine Time Oracle Deck อยากบอกอะไรชาวกองที่หนึ่งบ้าง มาดูกันเนาะ เมื่อไหร่เนาะ Around March ค่ะ ประมาณเดือนมีนาคม ขออีกใบหนึ่ง Next year ปีหน้านะคะ ก้อยก็ขอจบพลังงานไว้เท่านี้นะคะ ต่อไปมาดูกองที่2กันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวกองที่2นะคะ ก็ใช้ไพ่ The Land of Story Tarot ค่ะ เรามาดูกันเนาะ พลังงานความรักของชาวกองที่2ค่ะ The Fool กับ Ace of Wands เป็นพลังงานแห่งการรักอิสระ นี่ ความรื่นเริงบันเทิงใจชอบเที่ยวนะคะ แล้วก็พลังงานของการสื่อสารนั่นเอง เรามาดูกันค่ะ ความรักของชาวกองที่2ในตอนนี้ จะเป็นยังไงบ้างคะ ความรัก ของชาวกองที่2ในตอนนี้ จะเป็นยังไงบ้าง ทำสมาธิแล้วเริ่มกันเลยนะคะ Ace of Wands The World Nine of Wands Judgment Three of Wands พลังงานธาตุไฟเยอะมากเลยนะคะ Queen of Cups Five of Swords The Fool มาอีกแล้ว The Fool The High Priestess The Hangman ใต้สำรับเป็น The Hierophant นะคะ มีธาตุใดได้บ้างธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ แล้วก็ มีธาตุอะไรธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะธาตุลมกุมมิถุนตุลค่ะ Judgment เป็นวันอังคารค่ะ The Fool เป็นดาวมฤตยูนะคะ The High Priestess เป็นวันคนวันเสาร์ค่ะ แล้วก็มี The Hierophant ราศีพฤษภค่ะ The Hangman เป็นดาวเนปจูนนะคะ ไม่มีแล้วเนาะ ค่ะไม่มีแล้ว คุณ อยู่ในช่วงเริ่มต้นการมีความรักหรือเปล่าคะ คุณอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการมีความรักนะคะแม้ว่า จะเป็นคนไกลก็ตาม เขาคนนี้อาจเป็นชาวต่างชาติหรือว่า เป็นคนที่คุณไม่ควรจะรักนะคะ พลังงานมันขึ้นมาเป็น เหมือนเป็น คนที่รอคอยมาเนิ่นนานแสนนานอาจจะเป็นคนในอดีตชาติ หรืออาจจะเป็น คู่ กรรม Judgment ขึ้น กับการรอคอยนะคะ เหมือนเป็นคู่กรรม จากอดีตชาติเลยค่ะ มันเป็นการรอคอยที่ นานแสนนาน จาก เจ้ากรรมนายเวรมากกว่าคู่นะคะ คนหนึ่งมีการมอบความรักให้นะคะอาจจะเป็นในชาติที่แล้ว อีกคน มอบความเจ็บปวดให้แล้วทำให้ทั้งคู่ต้องสูญเสียกันไปนะคะมันเป็นพลังงานของ จิตวิญญาณที่ ยังผูกกันอยู่นะคะยังยึดติดกันอยู่ยังไม่ไปไหนยังแฮงกันไว้เห็นไหมคะ แฮงกันไว้ จนมาต้องมาชดใช้ในชาตินี้ค่ะ The Hierophant น่ะเห็นไหมคะ เจ็ดไม้ ด้วยความลำบาก โดยที่คุณไม่รู้เลยว่า คุณจะต้องต่อสู้กันขนาดไหน กับความคลั่งไคล้หลงไหลในชาติที่แล้วเห็นไหมคะคุณเป็นคู่กรรมกันค่ะเป็นเจ้ากรรมนายเวรนะคะคนที่เลือกพลังงานกองที่สอง คนที่อาจจะเป็นคนไกล คุณคุยกับคนชาวต่างชาติหรือคน ที่อยู่ไกลๆอยู่ต่างจังหวัด ถ้าเป็นในประเทศเดียวกันนะคะ เขาคนนี้ เป็นเจ้ากรรมนายเวรมากกว่าที่จะเป็นคู่ครองของคุณนะคะ คุณยังไม่เจอคู่ครองของคุณในช่วงนี้นั่นเอง เพราะไพ่มันขึ้นเป็นพลังงานที่ เหมือนจะต้องถูก แฮงสถานการณ์ไว้ก่อนนะคะ แฮงแมนขึ้น คุณจะถูกเหมือนถูกแฮงสถานการณ์ให้ต้องรอคอย ความรักครั้งนี้นะคะ มันอาจ จะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ในอนาคต แต่มันขึ้นอยู่กับอนาคต แต่สิ่งที่ไพ่บอกเลย คือมันต้องมีการต่อสู้แข่งขันกันอย่าง ดุเดือดแน่ๆเลยค่ะ คุณไม่สามารถรับรู้ได้ถึงเหตุการณ์ที่มีการ ต่อสู้หรือแข่งขันนั้นๆเลยนะคะ คุณไม่รู้เลยว่าคุณจะแพ้หรือจะชนะนะคะ แต่สิ่งที่ ขึ้นมา มันมี The High Priestess ด้วยนะคะ จิตวิญญาณ เรื่องจิตวิญญาณก็มาอีกแล้ว ความสำคัญของความฉลาดทางจิตวิญญาณนะคะ เหมือนเขาอยากให้คุณพัฒนาความฉลาดทางจิตวิญญาณโดย มีวัตถุประสงค์ให้ มี ความรู้ในการ ใช้จุดมุ่งหมายในการใช้ชีวิตนะคะ เหมือนที่ก้อยเคยพูดนะคะ เมื่อเรามีความสุข ในการเรียนรู้เส้นทางที่จะดำเนินชีวิตของเราไปนะคะ มันจะทำให้ชีวิตของเรา เจริญแล้วก็มั่นคงขึ้นนะคะ การรู้คุณค่าของตนเอง การรู้คุณค่าของ ผู้อื่น ไม่ดูถูกคนอื่น ไม่ ทำให้คนอื่นเสียใจหรือว่า ทำให้คนอื่นเดือดร้อน มันก็เป็นการรู้คุณค่าของตัวเองแล้วล่ะค่ะว่าคุณเป็นคนดีขนาดไหน จิตวิญญาณของคุณสูงส่งนะคะ คุณอาจจะเจอกับ คนที่ ไม่ดี คนที่ บั่นทอน อาจจะเป็นที่ทำงานของคุณหรือว่าเป็นคนที่อยู่ใกล้ๆคุณ ไม่ประสงค์ดีกับคุณเลยนะคะ อย่างนั้น คุณอาจจะเจอ แต่ว่า จง เฉลียวฉลาด ในการพัฒนาจิตวิญญาณนะคะ เพราะจะทำให้คุณรับมือกับสถานการณ์นั้นๆได้ในชีวิตคุณอย่างแน่นอนเลยค่ะ ต่อไป เรามาดู ไพ่ Romance Angel กันบ้างนะคะ Romance Angel อยากบอกอะไรชาวกองที่สองบ้างคะ Romance Angel อยากบอกอะไร ชาวกองที่สองบ้างมาดูกัน Give your relationship a chance เห็นไหมคะ คุณจะต้องให้โอกาส ความรักนี้อีกครั้งเหมือนคุณมีประเด็นกันเลยอะค่ะ คุณจะต้องมีประเด็นกับ คนเก่าๆของคุณ คุณมีการรอคอย คุณมีการ อยากให้เขา พัฒนาทำตัวเป็นคนดีขึ้นมา แล้วก็ให้โอกาส กันและกันอีกครั้งนะคะ Romance Feeling เห็นไหมคะ คุณจะได้ ความรู้สึก สุขใจและมีความรู้สึกว่าบหวามใจอย่างแน่นอนเลยค่ะ ขอให้คุณมีความรู้สึกว่า ชีวิตนี้คุณจะได้เจอความรักดีๆอย่างแน่นอน แล้วความรักดีๆจะเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนเลยค่ะ มันคุ้มค่ากับการรอคอยอย่างแน่นอนค่ะ นี่เห็นไหมคะ ให้สังเกต แล้วก็ดูสัญญาณ บางอย่างที่เกิดขึ้นกับในรอบตัวคุณนะคะ นี่นะคะ อาจจะเป็นธงแดง อาจจะเป็น เขาเรียกว่าสัญญาณที่จะทำให้คุณรู้ว่า ความรักดีๆมันกำลังจะมาหาคุณแล้วอย่างนั้นนะคะ ต่อไปเรามาดู เวลาสำหรับชาวกองที่สองกันบ้างนะคะ Divine Time Oracle Deck ค่ะ คุณ ชาวกองที่สอง Divine Time ของคุณเมื่อไหร่คะ In the nearest future ค่ะ ในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ เวลายังคง เชื่องช้าอยู่นะคะ ขออีกใบหนึ่งแล้วกันอยากดูเดือนบ้างอยากให้ออกเป็นเดือนนะคะ ยังจะเป็นเวลี่ซูนอยู่ ก็ไม่ออกเป็นเดือน ดีวายไม่บอกค่ะ มันกำลังจะมาถึงคุณอย่างแน่นอนนะคะ เอาอีกใบหนึ่งนะคะ ก็ยังไม่ออกเป็นเดือนอีกล่ะค่ะ ก้อยก็ขอจบพลังงานของ ความรัก ของชาวกองที่สองเพียงเท่านี้นะคะ ก้อยมีของใหม่มาแจกค่ะเป็นทองคำ 99.9% นะคะเป็นทองคำแท้นะคะจี้ทองรูปหัวใจน่ารักน่ารัก 1 รางวัลนะคะแล้วก็โทรศัพท์ที่โทรได้จริงๆค่ะโทรศัพท์จิ๋วนะคะโทรศัพท์จิ๋วเล็กนิดนึง สีเหลืองกับสีชมพู มีอยู่2รางวัลนะคะยังไงก็ ช่วยทำตามกติกาค่ะกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ก้อยนะคะแล้วก็คอมเมนต์ ด้านใต้คลิปให้ก้อยค่ะ และใคร ที่ คอมเมนต์บ่อยๆหรือว่าอาจจะเป็น ถ้ามันมาเยอะนะคะก็จะแรนดอม และจะจับแจกแน่นอนค่ะ ในเดือน สิ้นเดือนพฤศจิกายนดีไหมดีค่ะสิ้นเดือนพฤศจิกายนแล้วกันนะคะแล้วเจอกันนะคะ กับทองคำกับโทรศัพท์มือถือค่ะ แล้วเจอกันค่ะบ๊ายบาย